ครับวันนี้มาเราขอเลขกับพญาเต่าแล้วครับ กับเจ้าแม่ธรณี ที่ปกปักรักษาอยู่ที่นี่นะครับ พร้อมด้วยพญานาค เราพาทุกท่านไป ขอเลขนะครับ วันที่สิบหกพฤษภาแล้วครับ เราก็ใส่แป้งเขาลูบแล้วครับลูบลูบไหล หลังพญาเต่า เทวดาที่อยู่ที่นี่นะครับ ดูเอาเองครับตาได้ก็ดีตาเสียก็ได้นะครับ ว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ทุกท่านเห็นเป็นเลขอะไรบ้างนะครับ ถ้าเห็นเลขแล้ว ช่วยบอกด้วยนะครับว่า เห็นเลขอะไร กดคอกดในคอมคอกินเห็นนะครับ พญาเต่า ที่นี่ให้มาหลายงวดแล้วนะครับ งวดที่แล้วก็ให้นะครับ ถูกได้มาหลายคนแล้วนะครับ หมู่บ้านสะแพะได้มาเป็นล้านนะครับ ได้หลักล้านไปหลายคนแล้วครับ วันนี้เรามาขออีกนะครับ ตรงนี้ก็มีงูด้วยนะครับ งูที่ปกปักรักษา ที่ที่นี่ไว้นะครับ เป็นงูเห่าตัวใหญ่นะครับ พญาเต่านะครับ ให้โชคแม่นมากครับ สามงวดติดๆแล้วนะครับ พญานาคเจ็ดเศียร มาปกปักรักษาที่นี่ด้วยนะครับ ให้เลขแม่นมากนะครับ ทุกท่านดูเอานะครับ พญานาคก็ให้มาหลายงวดแล้วนะครับ ชาวบ้านที่นี่ได้หลักล้านแล้วนะครับ ใต้ต้นโพต้นใหญ่ครับ
มีเกี่ยวอยู่นี่ออกนี่นะ
ที่นี่ก็มีเห็ดออกด้วยนะครับ เห็ดจันทร์นะครับ กินได้นะครับ เอาไปยำกินก็ได้